ก็เลย จะอ้วนอย่างก็ได้
ปรึกษา
ถามจริงๆไม่ถามถึงเรื่องราวเสื้อผ้าอย่างพวกเนี้ย
ถามจริงๆ
โกโบลิกะ
แสงสวยไหม
ไม่ใช่โกโบลิ
มันฮะอะไร เธอต้องไปอยู่ฝั่งปูนเพราะตรงนี้
นี่ไม่ใช่
ตะวันมาตรงนี้
เรา
เธอทำเลยขอทำ
ผมว่ายังไม่
ฮะ
คอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอ่ะ พูดจะให้พูดยังไงผมว่า
พี่ไม่ใช่คนเหนือใช่ไหม
กรุงเทพ
กรุงเทพแต่มาอยู่ปาย
ใช่
อยากมีแฟนเป็นคนเหนือไหม
ไม่
แล้วอู้เมืองได้ก่อน
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แล้วอยากได้ไหม
ยังนะ
ฮะ
ยังไม่อยากดีกว่า
พี่สูทำไมสูงจังเลยอ่ะ อ่ะเป็นคนกรุงเทพฟังเหนือรู้เรื่องไหมเนาะ
พอได้ครับ
เป็นคนกรุงเทพแล้วมาอยู่ปายแม่ฮ่องสอนรู้อะไรเกี่ยวกับที่นี่บ้าง
รู้ว่า สะพานเก่า
แค่นั้น
ใช่
อันนี้มันสมัยอย่างเงี้ย
รัชกาลที่6
รัชกาลที่6
สูงจริง
พี่อาแขนหน่อยพี่อาแขน
สูง
ไม่ปกติตำรวจอันนี้จราจรหรือว่าทหารอ๋อ
ทหารครับทหารสื่อสาร
สื่อสาร
ครับทหารสื่อสารทหาร
สื่อสารเป็น
ไปรษณีย์
อย่างนี้ใช่ไหม
สื่อสาร ข่าวเกี่ยวกับสงครามอะไรเงี้ยฮะเป็นทหารที่จะต้องส่งจดหมายครับสมัยก่อน
จดหมายรัก
มันก็อย่างอื่นก็ได้ครับมันไม่ต้อง <laughs> เรื่องนี้หรอก
ฮะ
เอาเรื่องอื่นก็ได้พี่เรื่องอื่นก็ได้
ไม่เราอยากคุยเรื่องนี้เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นปลาย
ครับ
in love ไง
อะไร อ๋อ in love ต้องเข้าไปอีกฮะตรงนี้มันจะไป
งั้นสมมุติว่าแต่งชุดอย่างอี้อ่ะมันจะเป็นไทยโบราณมันก็ไอ้ไทยเลย
มันต้องโบราณอยู่แล้ว
ฮะ
มันต้องโบราณอยู่แล้ว
หนุ่มโบราณเหรอ
ใช่ต้องโบราณเลย
ไปต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็เดี๋ยวก่อนหนึ่งต้องเอากล้องมาเดี๋ยวต้องมีช่างกล้องมา
โอเคไปเราตามกันมาเลยค่ะที่รัก
เดี๋ยวพี่จะถ่ายผม
ฮะ
เอากล้องมาเลยเดี๋ยวกล้อง
เอากล้องมาเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะทำ จดหมายให้สดๆเดี๋ยวนี้เลย
ทำสดๆเลยเหรอ
ใช่ครับทำให้สด
ไม่ใส่อะไรเลยเหรอ ใส่ซะยังยาก
ใส่ข้าง เฮ้ยไม่ถ่ายอย่างนี้
ตามมา
ค่ะ
นี่เรามีแว่นให้เอาไหม
แว่นอะไรอ่ะ
แว่นนักบิน
เอามา
แว่น
เนี่ยเธอเดี๋ยวพอ รู้แต่ว่าแว่นนักบิน
นี่
พี่สาวมีแว่นนักบิน
ใส่เลย ใช่
บินไปไหนอ่ะ
บินกลับบ้าน
ใส่เลยใช่ไหม
ใส่เลยก็ได้ครับ
ฉันว่าฉันเหมือนแบบ งามก่อนพี่ตรงต้นงามก่อน ฮะ
อีดิ
ไม่ไปถ่ายรูปไปตามมาค่ะตอนนี้อยู่เมืองปายนะเจ้าปายแม่ฮ่องสอน เออฉันว่ามันไกลไปไหมอ่ะ
ไม่ไกลหรอก
แถวนี้
ออกไม่ใกล้เลยเหรอ
เอาตรงนี้แถวนี้เลย คือมันจะได้รวดเร็ว
อ่าแต่พี่เขาหล่อนะ
เดี๋ยว จดหมายเดี๋ยว
รอ
ทำเขาจะคอนเทนต์เดี๋ยวค่อยทำ
โอเค
ยืนนี้
ไม่เราต้องถอดเสื้อผ้าไหม
ไม่ต้องถอดแล้วยืน
กางเกงต้องถอดไหม
ไม่ต้องนะ มาพี่ยืนผมก็ยืนข้าง เดี๋ยวผมจะต้องตั้งเวลาพี่
ไม่ฉันพร้อมไง
เดี๋ ยวจะตก
อะไรอ่ะ อุ้ยบังเอิญโพสท่าเองเธอต้องบอกโพสท่าแล้ว
ไม่
ฉันมีความรู้สึกฉันใส่แว่นแล้วฉันเหมือนคนไม่เต็ม
เดี๋ยวผมต้อง จับเวลา ผมต้องจับเวลา
อ๋อต้องจับเวลา
เออโอเคโอเค
เดี๋ยวผมเดินไปพี่ยืนดีๆนะ คือช็อตเดียวต้องผ่านเลยนะพี่เพราะว่าโพลารอย
ฉันอย่างนี้ได้ไหมอ่ะฉันกลัวหน้าฉันไม่สวยฉันเอาคอได้ไหม
ผมว่าให้พี่ ได้
ไม่ใส่ตาได้ไหมฉันเหมือนคนเออ
ต้องใส่คอไหม
ปกติฉันก็เออ
นี่รัดอีก
เธอรัดนานๆมารัดนานๆมันตั้งแบบละเธอต้องถ่ายมันก่อน
ตั้งเวลานะ10 วินะพี่พลาดไม่ได้เลยนะครับ รูปอยู่อีก100 ปีพี่จะทำท่านี้พี่แน่ใจนะ
100 ปี
อย่างนี้ ใช่ โอเค ท่านี้นะพี่10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 action โอเค
เขาไปเหยียบกล้องพอดีจะได้ไหมนี่
ก็มันเป็นดวงของพี่แล้ว เป็นดวงของพี่แล้ว
ฉันทำได้แน่นอนนะ
อันนี้เป็นโพลารอยด์ใช่ไหมอ่ะเออ
ไปพี่ไปถ่ายนู้นเดี๋ยวทำจดหมายนู้น
ไปมาจ้ะ
ใจเพราะเปิ้ลมาต่ำใช่พอดีอ่ะเขามาต่ำอ่ะเธอ จากเขามาต่ำไหม
มันเป็นโชคของพี่ นี่มาถ่ายตรงนี้ มีทั่ว
อ๋อกล้องผมจะล้มเนี่ยต้องยังไงพ้องเจ้า
เดี๋ยวดูเลยฮะ
อันนี้คือเม็ดอย่างเจ้า
ข้างไงข้าง
ข้างใครอย่างเงี้ยเหรอ ปล่อยให้ฉันข้างใครข้างใคร
เฮ้ยก็ยังได้อยู่
ข้างใครเธอมัน